เปิดเทปวันนี้แล้วสดชื่นเลยครับ เพราะเราจะมาคุยกันเรื่อง ISO IEC 29110 ที่ออกแบบมาให้ทีมเล็กสุดๆ แบบสตาร์ทอัพหรือ SME ขนาดจิ๋ว โดยเฉพาะจริงๆ แล้วมาตรฐานนี้แตกต่างจากพวก CMMI หรือ ISO 9001 ยังไงบ้างครับ ฟังดูน่าสนใจมาก ISO 29110 มันเหมือนยูนิฟอร์มไซส์มินิสำหรับทีมที่พนักงานไม่เกิน 25 คนเลยนะ ไม่ต้องมีprocess เยอะให้วุ่นวาย งานเอกสารก็เบาๆ เน้นเข้าใจ และใช้ได้ง่ายกับคนที่ต้องทำทุกอย่างตั้งแต่เจรจาลูกค้าจนลุยเขียนโค้ดเองเลย ใช่เลยครับ หลายทีมน่าจะเคยเจอปัญหาแบบคนหนึ่งต้องดูแลทุกอย่าง ตั้งแต่ประชุมยันส่งโปรเจกต์ มาตรฐานนี้เลยตัดรายละเอียดเยินเยอะออกเหลือแต่ส่วนที่จำเป็นจริง ๆ ให้ทำงานได้ เป็นระบบโดยไม่ปวดหัวเอกสาร บางทีเวลาได้ยินคำว่ามาตรฐาน หลายคนแอบกลัวว่าจะต้องเพิ่มงานเยอะ แต่ ISO 29110 กลับช่วยให้ทุกอย่างคล่องขึ้น เอาจริง ๆ มันเหมาะกับสตาร์ทอัพที่อยากขยายตัวแบบไม่เสียโฟกัสเลยนะ เมื่อกี้พูดถึงความเรียบง่ายแล้ว ขอพาเจาะลึกเลยว่ามาตรฐานนี้แบ่งงานออกเป็นแค่ 2 ก้อนใหญ่เอง Project Management กับ Software Implementation ฟังดูง่ายมากเลยเนาะ มันตรงประเด็นมาก ฝั่ง Project Management ก็คล้ายกับคนคุมเรือ ตั้งแต่เริ่มวางแผนไปจนถึงปิดโครงการ ส่วน Software Implementation คือทีมสร้างเรือ เก็บความต้องการออกแบบ เขียนโค้ด ทดสอบ ส่งมอบครบจบในทีมเดียว ที่ผมชอบคือ Key Takeaway ง่ายมาก รับ Input เป็นข้อตกลงงาน ปล่อย Output เป็นซอฟต์แวร์ พร้อมใช้ไม่มีขั้นตอนซับซ้อนซ่อนเงื่อน ทีมเล็กแค่ไหนก็ทำตามนี้ได้หมด เพราะมันไม่ยัดเยียดกระบวนการเยอะๆ ให้ทีมต้องแตกต่างไปจากเดิม แถมยังยืดหยุ่นได้ตามบริบทของแต่ละบริษัทด้วยนะ พูดถึงทีมงานผมว่าหลายคนคงมีประสบการณ์ต้องสวมหมวกหลายใบ ISO 29110 ก็ตอบโจทย์เลยเพราะกำหนดไว้ 4 บทบาทหลัก Customer Project Manager Technical Leader กับ Work Team แต่ไม่จำเป็นต้องจ้างคนเพิ่ม นั่นแหละ โดนใจสาย Startup สุดๆ คนเดียวอาจเป็นทั้ง Project Manager และ Technical Leader ก็ได้ หรือบางที Developer ก็ต้องเสนอ requirement กับลูกค้าเองด้วยซ้ำวุ่นแต่มัน บางวันอาจต้องสลับบทบาทเป็นทั้งคนรันประชุมและเขียนโค้ดในวันเดียวกันเลยนะครับ การแบ่งบทบาทแบบนี้มันช่วยให้เราจัดระเบียบงานในทีมเล็กได้มากขึ้น จริงๆ แล้วมันลดความสับสนในหน้าที่ด้วย ใครต้องทำอะไร ขั้นตอนไหนก็ชัดเจน ถึงทีมจะจิ๋วแต่ทุกคนรู้บทบาทตัวเอง ชัดเจนกว่าเดิม จริง ๆ แล้วหลายคนอาจสงสัยว่า ทำ ISO 29110 แล้วจะได้อะไรเพิ่มขึ้นบ้างนอกจากความเป็นระบบ สิ่งที่เห็นชัดคือความน่าเชื่อถือเลย เวลาต้องไปแข่งประมูลงานกับบริษัทใหญ่ใบ cert นี้ถือเป็นแต้มต่อ แถมยังมี deployment packages ให้โหลดฟรีด้วยนะ มีทั้งคู่มือกับ template ช่วยให้ทำงานเร็วขึ้น ไม่ต้องนั่งคิดเองทุกอย่าง ผมเคยลองใช้ deployment packages แล้วประหยัดเวลาไปเยอะจริงๆ เอกสารพวก checklist หรือฟอร์มประชุมมีให้หมดทีมแค่หยิบไปปรับใช้ได้เลย มันเหมาะกับทีมที่อยากเริ่มต้น แต่ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดี ช่วยให้โฟกัสที่งานสร้างซอฟต์แวร์แทนจะนั่งปั้นเอกสารทั้งวัน หลายคนคงเกิดคำถามว่า ถ้าทีมเราโตขึ้นเกิน 25 คน ISO 29110 จะยังเหมาะอยู่ไหม ถ้าทีมเริ่มขยายขึ้นเป็น 30 ถึง 40 คนจริงๆ Basic Profile อาจจะไม่พอแล้ว แต่ยังมี Intermediate กับ Advanced Profile ที่รองรับบริษัทที่โตขึ้น และถ้ายักษ์กว่านั้นอีกก็อาจต้องขยับไป ISO 9001 หรือ CMMI ที่เน้นองค์กรขนาดใหญ่ แล้วถ้าอยากได้ Deployment Packages ต้องไปหาจากไหนล่ะ หาไม่ยากเลยเข้าเว็บ ISO IEC 29110 ได้โดยตรง หรือจะเข้าเว็บหน่วยงานอย่าง DEPA ในไทยก็ได้ มีให้โหลดทั้ง checklist template ต่างๆ และแบบฟอร์มประชุมช่วยลดเวลาทำเอกสารได้เพียบ แบบนี้ไม่ต้องกลัวเริ่มจากศูนย์ ทีมเล็กทีมใหญ่ก็เติบโตได้ แบบมีมาตรฐานสากลเกาะหลังไว้เสมอเลย